สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับ ผู้ที่จะโชคดีนะครับ ถูกหวยรัฐบาลนะครับสำหรับในคู่เดียวในงวดนะครับของวันที่ 1 กันยา สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอให้โชคดีนะครับ ถูกหวยรัฐบาลขอให้เข้าตรงๆ ถูกกันตรงๆนะฮะงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วกันนะครับสำหรับในเดือนกันยานะครับ ก็มาดูเลยกันก็ผมก็เอามาจากในสูตรที่ผมทำนั่นแหละนะครับเนาะซึ่งเลขนี้คู่เดียวนะครับอ่ะสำหรับในสรุปก็ลงให้ไปแล้วเนาะในก่อนหน้านี้หลายๆคลิปที่ลงในชุดสรุปให้นะครับสำหรับในรางวัลที่1นะก็ไม่รู้ว่าจะหาซื้อกันได้หรือเปล่าแต่ผมได้หลายใบอยู่นะครับนี่เลยนะ เป็นสูตรคำนวณย้อนหลังเนาะ งวดลงเป็นงวดแรกนะอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางท่านบอกโอ้ถ้ามัน ทำสงสัยแอดจะรวยแล้วนะครับไม่รวยหรอกนะครับมันเป็นเพียงการคำนวณเท่านั้นนี่ครับถ้าผมรู้ว่ามันจะออกนะฮะผมไม่บอกใครหรอกผมเอาไปซื้อคนเดียวนะครับเอาไปดูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นมันอาจจะเข้าเลขหน้าหรือเข้าเลขท้ายหรือไปเข้ารางวัลที่2 3 4 5ก็ว่ากันไปนะหรือจะไม่เข้าเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้หมดนะครับเนาะอ่ะนี่เลยนี่อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับเนาะ นะครับ ก็งวดก่อนๆมันก็เคยตัดเข้าอยู่นะสลับตรงเนี้ยสลับข้างบนสลับกันไปสลับกันมานะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีกับ ในงวดนี้แล้วกันนะหวยสัญจรนะครับเนาะอ่ะซึ่งในสูตรเก่าๆนะฮะในงวดที่แล้วสูตรนี้เข้านะสูตรนี้เข้า2งวดแล้วเนาะก็จะเป็นสูตรล่างเดินดีก็มักจะมาล่างนั่นแหละนะครับส่วนในดับล่างก็อาจจะมาเลขเด่นก็ได้เนี่ยโดยเฉพาะในสูตรนี้เนี่ย หลังๆนี่เริ่มจะหลุดแล้วนะครับอาจจะมาเอาเป็นเลขเด่นเลยก็ได้นะแต่ในงวดที่แล้วหลุดงวดนี้มันไม่น่าจะหลุดอีกหรอกเนาะแต่ที่เอาอยู่เลยก็คือหลักหน่วยนะครับนี่ ก็2 3 4 5นะก็มักจะหลุดอยู่นะครับสูตรที่2 3 4 5เนาะ แต่หลังๆมันก็เอาอยู่นะนี่ดับบนก็เอาอยู่นะช่วงนี้นะฮะ มาดูแล้วกันนะครับสลับในนะครับเลขคู่เดียวนะครับก็เอามาจากในข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับในข้อมูลสลับในผู้ว่างวดก่อนก็ออก อายุผู้ว่าเนาะ อายุผู้ว่า57เนาะผมลดแต้มเพิ่มแต้มมันก็มี56นะออก56นะออกเกี่ยวกับผู้ว่าเนี่ยมันมักจะมาออกก่อนแบบนี้แหละนะครับเนาะแล้วสำหรับในคู่เดียวนะครับ เลขเด่นก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะฮะเลขเด่น ซึ่งสัญจรนะครับย้อนไปในสัญจร2ปีที่ผ่านมานะครับสัญจรที่3นะครับเนาะล่าสุดสัญจรที่1สัญจรที่2นะสัญจรที่3สัญจรหวยสัญจรที่3มักจะไปเอาในหลัก10นะครับก่อนหน้าก็คือเนี่ย9มาในหลัก10 7มาในหลัก10บังเอิญไหมครับเนาะ2ปีผ่านมานะครับบังเอิญหรือเปล่านะครับแถมยังหลักหน่วยก็เหมือนกันเลยเนาะนี่3มา3 2มา2นะ2ปีก่อนหน้านี้นะครับแต่ในล่าสุดนี่ มันไม่เหมือนกันนะครับ เนาะ มันมา4มันมา2เนี่ยแต่ก็เป็นเลขใกล้เคียงเนาะ ส่วนในล่าสุด2 3 2 2 3 4นะ2 3 2 8 6 8 6 7จะเป็น7ไหมหรือจะเป็นในที่6 7 8อาจจะเป็น7หรือ9หรือ5เนาะที่มาจับกันกับ5ไม่น่าจะเป็นแบบนี้หรอกหรือเปล่าอ่ะลองนำไปซื้อแล้วกันนะครับ5 5 7 5 9 5 5ซึ่ง5นั่นแหละนะครับเนาะในนะครับสายด่วนนะครับก็ได้ในตำแหน่งในที่ในหลัก10นะครับก็คือจะเป็นในที่ใน5อ่ะก็หวังว่านะครับจะเป็นตัวเลขที่สมาชิกชอบแล้วก็ถูกใจนะครับจะเป็น5ไหนจะออก5เดิมไหมนะครับ5เดิมยังไงก็คืองวดก่อนหน้านี้นะฮะ นี่ ก่อนหน้านี้นะครับ วันที่1สิงหาวันที่1สิงหาออก50ล่างนะครับ ถัดมาออก63งวดที่แล้ว แล้วก็ล่าสุดจะมาออก50ไหมมีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าช่วงต้นปีนะครับงวดวันที่2มกราออก51ล่างนะครับข้ามมาอีกงวดหนึ่ง อันนี้เป็น63แต่อันนี้เป็น23มันมี3เหมือนกันเลยนะครับเนาะ น่าคิดเหมือนกันเลยแล้วมันก็มาออก51อีกมันเว้นไว้แค่งวดเดียวอีกนะฮะ เนี่ย แต่ปีนี้ก็เลขออกเลขเดิมนะ50นะครับ ซึ่งมันมีโอกาสออกได้ไหม50มีโอกาสออกได้นะครับซึ่งในตรงเนี้ยที่ผมทำสถิติไว้นะครับเพราะว่าเลขมันออกแบบนี้ก็ไม่ได้ออกมาบ่อยๆหรอกนะครับเนาะ เนี่ย6บน6ล่างล่าสุดเนี่ยมันเป็นนะครับ6บน6ล่างก็คือ65แล้วก็63ถ้าย้อนไปดูเนี่ยมันมักจะออกเลขเดิม6บน6ล่าง ซึ่งทำไมถึงออกเลขเดิมเพราะว่า2งวดก่อนหน้านี้เนี่ย งวดก่อนงวดที่แล้วมันเป็น5บน5ล่าง5บน5ล่างแล้วมันก็มาออกเลขเดิมนะฮะเนาะก็คือนี่5บน5ล่างเหมือนกันนี่มันออก56เหมือนในปี54 มันอาจจะออกอีกก็ได้นะ56บน เนาะ นั่นแหละนะครับมันออกเลขเดิมนะครับก็ย้อนไปอีกก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นที่ใน2บน2ล่าง2บน2ล่างซึ่งมันก็ออก50เนาะออก2550เนี่ยมันก็ออกเลขเดิม นี่50แต่เนี้ยสถิติมันก็เยอะเนาะแต่ก็เลือกแต่มันก็ออกเลขเดิมนะมันก็ล่าสุด6บน6ล่างมันก็ต้องออกเลขเดิมเลขเดิมมีตัวไหนบ้างนี่เขียนไว้นี้หมดแล้วนะครับ เป็น2 3 5 0 2 0 6 7เนี่ยที่มันซ้ำๆไปก็ผมก็ตัดออกนะฮะ ก็จะมีใน5885มี5885ด้วยเนาะออกไป2ครั้ง62นี่ออกไป3ครั้งเลย นะครับ33ก็ออกไป2ครั้ง แต่ผมก็ตัดออกนะไม่น่าจะเบิ้ล33หรอกเนาะ นี่มันก็มีอยู่ในนี้นะครับ นี่50เนาะ ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในสายด่วนคู่เดียวเม็ดเดียวนะครับหวังว่าจะมาสำหรับในล่าสุดนะครับ50คู่เดียวมีโอกาสจะออกได้ไหมนะครับก็มีโอกาสออกได้นะครับเนาะก็หวังว่าจะออกอีกแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในล่าสุดนะครับนี่ก็หวังว่าขอให้มันเหมือนในต้นปีแล้วกัน เนี่ยฮะ ก็ข้อมูลในตรงนะครับสัญจรล่าสุดนี่มันก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าถ้าไปดูในข้อมูลนะครับ เนี่ยมันชอบออกเบอร์โทรนะเบอร์โทรที่ ของผู้ว่าเนาะเบอร์โทรเกี่ยวกับจังหวัดตราดนั่นแหละนะครับเนาะนี่ก็มี50อยู่ในนี้ หวังว่าจะมาแล้วกันนะครับก็มีอยู่ในสูตร19ปีด้วยเนาะนะถ้าตัด2ตัวมา นี่มีอยู่ในสูตรลับด้วยนะครับ ต้องมาได้แล้วนะสูตรลับนี่ <laughs> เนาะ เข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันสูตรนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับในคู่เดียวนะฮะเม็ดเดียวล่าสุดขอให้มาเลขนี้แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆกับทั่วหน้าเลยแล้วกันแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าหากในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ